มองกล้องมองหมาม้า
สามไข่มุกหนึ่งสอง มันจะลูกฉัน น้องยืนหน่อยดาว
อันถ่าย
ไข่มุก ไข่มุกเดินมาเร็ว
ไข่มุกมา หาป้า
ไข่มุกเดินมาสิ ไข่มุกเดินมา
ไข่มุกมาลูกมา ค่อยๆเดินมานะ
จับหมวกไว้ตลอดเลยดาวคุณนี้คุณหญิง
ทะเลไหม ทะเลไหมคะ
โอ้แล
ว้ายว้าย
ขึ้นไปเร็วมันแรง
อุ้ยอุ้ย
ถือหมวกตลอดเลยอ่ะ เป็นคุณหญิงมากเลย
คุณหญิงโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยกลัวไหม
กลัวอะไรลูก
จับหมวกตลอด
ดูหน้าหมาสิ
ไข่มุก เอาแสง